ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ บินสูงแน่ ห้า มิดฟิลด์ตัวรับที่ลิเวอร์พูลล็อกเป้าซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลยังคงจำเป็นต้องหามิดฟิลด์ตัวรับที่เหมาะสมในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะตำแหน่งนี้ในปัจจุบันยังไม่สมบูรณ์แบบหงส์แดงคว้าตัววาตารุเอ็นโดมาร่วมทัพเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังล้มเหลวในการเซ็นสัญญากับมอยเซสไกเซโดและโรเมโอลาเวียโดยดาวเตะชาวญี่ปุ่นทำผลงานได้ดีเกินคาดแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ในมาตรฐานระดับสูงที่สโมสรคาดหวังเอาไว้ โดยเหตุนี้ทำให้อาร์เนอร์สล็อตจำเป็นต้องมองหาผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับที่มีระดับศักยภาพเทียบเท่าหรือเหนือกว่าฟาบินโยเพื่อทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งและสมบูรณ์แบบพร้อมสู้ศึกสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในยุคใหม่ที่นำโดยนายใหญ่ชาวดัตช์ สำหรับตอนนี้ดูเหมือนว่ามีผู้เล่นตำแหน่งนี้อยู่ ห้า รายที่เดอะเรดกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดและถ้าหากพวกเขาได้คนใดคนหนึ่งมาร่วมทัพน่าจะเป็นการเสริมแกร่งที่เหมาะสมกับทีมอย่างแท้จริง หนึ่ง เอเดอร์ซอน อาตาลันตา อายุ ยี่สิบห้า ปี ลงเล่นซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ห้าสิบสาม แมตช์ติดทีมชาติบราซิล สอง เกม แฟนบอลลิเวอร์พูลคงได้เห็นทีเด็ดของเอเดอร์ซอนกันไปแล้วหลังผลงานชั้นยอดของสตาร์ชาวบราซิเลียนที่จัดการเล่นงานลิเวอร์พูลทั้งสองเลกจนทำให้พวกเขาต้องร่วงตกรอบศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นของเอเดอร์ซอนต้องบอกว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการปราบเดอะเรดและทำให้อาตาลันตาผงาดคว้าแชมป์รายการนี้ได้อย่างยิ่งใหญ่ดังนั้นศักยภาพของเขาย่อมไม่ธรรมดาแน่นอนผลงานของเอซอนตลอดทั้งซีซั่นที่ผ่านมาโดดเด่นมากๆโดยเฉพาะการผ่านบอลที่เด็ดขาดและแม่นยำตลอด เก้าสิบ นาทีนักเตะทำได้มากกว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกันใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่ลิเวอร์พูลอยากได้แข้งรายนี้มาคุมแผงมิดฟิลด์เพราะด้วยประสบการณ์ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติน่าจะช่วยยกระดับแดนกลางของหงส์แดงได้มากยิ่งขึ้นหลายเท่า สอง เชลโกเมส วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ อายุ ยี่สิบสาม ปี ลงเล่นซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สามสิบแปด แมตช์ติดทีมชาติบราซิล แปด เกม นักเตะรายเดียวที่อยู่ในลิสต์ที่มีประสบการณ์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยโกเมสอายุเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น แต่ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นคีย์แมนสำคัญในแผงมิดฟิลด์ของทีมชาติบราซิลไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับซัมเมอร์นี้โกเมสได้ลงเล่นตัวจริงให้กับทัพเซเลเซามาตลอดในศึกโกปาอเมริกา แต่น่าเสียดายที่พวกเขาไปไม่ถึงฝั่งฝันเมื่อต้องตกรอบก่อนรองชนะเลิศโดยการแพ้ให้กับอุรุกวัยผลงานของดาวเตะจากค่ายหมาป่าถือว่าโดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะสถิติในการเสียบสกัด เพราะเขามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสามห้า ต่อการเล่น เก้าสิบ นาที ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ เมื่อเทียบกับผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกันสำหรับ ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป แม้ว่าจะมีความยอดเยี่ยมในการหยุดการบุกของฝ่ายตรงข้ามแล้ว แต่นักเตะถือว่ามีพรสวรรค์ในการเล่นเกมรุกน้อยกว่าตัวเลือกรายอื่นที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจ อย่างไรก็ตามเขาถือเป็นออปชั่นที่ดีหากเดอะเรดได้ตัวมาร่วมทัพ สาม มาติน ซูบิเมนดี้ เรอัลโซเซดาดอายุ ยี่สิบห้า ปี ลงเล่นซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สี่สิบห้า แมตช์ติดทีมชาติสเปน สิบ เกม ตอนที่โรดี้จำเป็นต้องถูกเปลี่ยนออกตอนในช่วงพักครึ่งเกมนัดชิงยูโร สองพันยี่สิบสี่ แฟนบอลชาวอังกฤษคงกระยิมยิ้มในใจว่าพวกเขามีโอกาสชนะสเปนสูงยิ่งขึ้น เพราะไม่มีสตาร์แมนเชสเตอร์ซิตี้คุมแดนกลาง แต่กลายเป็นว่าซูบิเมนดี้ที่ลงมาทำหน้าที่แทน โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดเกินห้ามใจสตาร์จากรั้วเรอัลโซเซดาดลงมาสร้างสรรค์เกมได้อย่างโดดเด่น และทำให้แผงมิดฟิลด์ของทัพกระทิงดุครองเกมได้ตลอดในช่วงครึ่งหลัง ที่สำคัญนักเตะยังมีทีเด็ดในเรื่องการผ่านบอลที่แม่นยำด้วย ซูบิเมนดี้เป็นนักเตะที่ครองบอลได้แน่นอน และไม่เคยกลัวในการต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งทุกครั้ง พาบอลขึ้นเกมรุกต้องบอกเลยว่า นี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลขาดหายไปนับตั้งแต่ที่ฟาบินโยอำลาถิ่นแอนฟิลด์จุดเด่นทั้งการผ่านบอลที่แม่นยำและการครองบอลที่เหนียวแน่นรวมทั้งการตัดเกมคู่แข่ง เป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการอย่างยิ่ง และแน่นอนว่านี่คือตัวเลือกที่สาวกเดอะคอปชื่นชอบมากๆ สี่ อาลัน บาเลล่า เอฟ ซี ปอร์โต อายุ ยี่สิบสาม ปี ลงเล่นซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สี่สิบสี่ แมตช์ติดทีมชาติอาร์เจนตินา ยู ยี่สิบสาม สี่ เกมอาลัน บาเลล่าโดดเด่นในเรื่องการครองบอลที่ยอดเยี่ยมและผลงานที่สุดยอดของเขามีผลอย่างยิ่งต่อฟอร์มการเล่นโดยรวมของปอร์โตเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และแน่นอนว่าฟอร์มของเขาทำให้ฮาเวียร์ มาสเคโรโนโค้ชอาร์เจนตินาชุด ยู ยี่สิบสาม ต้องเรียกตัวติดทีมลุยศึกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของซีซั่นที่ผ่านมาสำหรับบาเลล่าก็คือฟอร์มที่ช่วยให้ต้นสังกัดเอาชนะอาร์เซนอล หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แม้ท้ายที่สุดพวกเขาจะตกรอบจากการแพ้จุดโทษก็ตาม แต่ดาวเตะชาวอาร์เจนไตน์แสดงให้เห็นถึงฟอร์มชั้นยอดอย่างแท้จริง ผลงานของเขามันก้าวไปอีกครั้งซึ่งไม่ควรจะจำกัดอยู่แค่ในลีกสูงสุดแดนฝอยทองเท่านั้น สำหรับตอนนี้การย้ายทีมอาจจะยังเป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะการย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ แต่ด้วยศักยภาพของแข้งรายนี้ต้องบอกว่านี่คือนักเตะที่ลิเวอร์พูลจับตามองอย่างมาก ห้า โยชัว คิมิช บาเยิร์นมิวนิก อายุ ยี่สิบเก้า ปี ลงเล่นซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สี่สิบสาม แมตช์ติดทีมชาติเยอรมนี เก้าสิบเอ็ด เกม ต้องบอกว่านี่คือตัวเลือกที่พิเศษมากๆ เพราะด้วยวัยของคิมมิชอาจจะดูเยอะเกินไป แต่หากวัดกันที่ประสบการณ์และศักยภาพของนักเตะต้องบอกว่าเขามีทุกอย่างที่เหมาะสมกับการเป็นสมาชิกใหม่ของสล็อตจริงๆความสำเร็จในการคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ถึง สิบสาม รายการกับบาเยิร์นมิวนิกในช่วง แปด ปีที่ผ่านมา พร้อมกับประสบการณ์ทั้งในระดับชาติและสโมสรจะช่วยทำให้ขุมกำลังของหงส์แดงได้รับประโยชน์อย่างมาก ขณะเดียวกับคิมมิชเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงมากๆ โดยเฉพาะการผ่านบอลที่เฉียบคม ซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่แฟนบอลทุกคนได้เคยเห็นมาแล้ว ทั้งตอนที่เล่นให้กับเยอรมนีและทัพเสือใต้ อย่างไรก็ตามการย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์อาจจะเป็นเรื่องที่ยากซะหน่อย เนื่องจากนโยบายในการเสริมทัพของสโมสรที่สำคัญลิเวอร์พูลต้องแข่งกับอีก ห้า ทีมชั้นนำในยุโรปที่อยากได้ตัวแข้งรายนี้ไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดมินิกโซโบสไลเหมาะตำแหน่งไหน แฟนลิเวอร์พูลตีกันยับหลังเกมชนะอาร์เซนอล ดราม่าบังเกิดแล้วเมื่อแฟนบอลลิเวอร์พูลโต้เถียงกันเองในสื่อโซเชียลต่อตำแหน่งการเล่นที่เหมาะสมที่สุดของโดมินิกโซโบสไลหลังเกมอุ่นแข้งแมตช์ชนะอาร์เซนอล สองต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอร์สล็อตมีผลงานที่ดีในเกมสยบอาร์เซนอลโดยพวกเขาหยุดสถิติไม่แพ้ในการลงเล่นแมตช์อุ่นเกือกของเดอะกันเนอร์ได้สำเร็จในเกมที่ลินคอล์นไฟแนนเชียลฟิลด์ฟิลาเดลเฟียเพนซิลเวเนียสำหรับเกมที่ว่านี้กุนซือดัตช์ใช้งานโซโบสไลเป็นหมายเลขหกโดยที่วาตารุเอ็นโดดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นนั่งเป็นสำรองก่อนถูกส่งลงเล่นต้นครึ่งหลังแทนเคอร์ติสโจนขณะที่กองกลางทีมชาติฮังการีอยู่ในสนาม เจ็ดสิบสอง นาทีก่อนเปิดทางให้สเตฟานบายเซติดลงสนามอย่างไรก็ดีแม้หงแดงจะมีฟอร์มที่น่าประทับใจแต่หลังจบเกมไม่วายที่สาวกหงแดงจะโต้เถียงกันในสื่อโซเชียลเนื่องจากมีความเห็นต่างต่อตำแหน่งที่เหมาะสมของโซโบสไลโซโบสไลมองดูเป็นหมายเลขหกที่แท้จริงเขามีความเป็นธรรมชาติแบบสุดๆแฟนลิเวอร์พูลรายหนึ่งระบุก่อนถูกอีกรายแย้งโซโบสไลเป็นหมายเลขหกเนี่ยนะมันไม่ใช่การใช้เงินที่ดีเลยอย่างไรก็ดีอีกรายระบุว่าโซโบสไลเป็นหมายเลขหกที่มองดูยอดเยี่ยมมากขณะเดียวกันแฟนลิเวอร์พูลที่เห็นแย้งโพสต์ว่าเราเสียเงินกับคุณภาพเกมรุกของเขาด้วยการให้เขาเล่นต่ำลงไปหรือเราต้องการกองกลางตัวรับผมไม่อยากเสียเวลาเห็นแมกก้าหรือดอมเล่นเป็นตัวต่ำ ถัดมาแฟนอีกรายระบุว่าเขาไม่ใช่กองกลางตัวรับอย่างแน่นอนมันเป็นการทิ้งขว้างคุณภาพของเขาส่วนอีกรายเห็นตรงกันว่าไม่ใช่กองกลางตัวรับตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาคือหมายเลขแปดต่อประเด็นร้อนดังกล่าวเบนซ์บอสแซกนักข่าวเผยว่าโซโบสไลเล่นเป็นกองกลางตัวรับมาก่อนแล้วตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชนผมเองยังคิดว่าลิเวอร์พูลต้องการมิดฟิลด์ตัวรับเช่นเดิมแต่โดมินิกโซโบสไลเป็นตัวเลือกที่ดีในตำแหน่งนี้เขาชนะการเข้าปะทะมากที่สุดสองครั้งในเกมกับอาร์เซนอลเมื่อคืนเขาผ่านบอลสำเร็จ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นกันเขาเล่นเป็นกองกลางตัวรับให้กับฮังการีด้วยเขาคุ้นชินกับกองกลางตัวรับมาตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชนแล้ว เอลเลียตอ้อนสล็อตขอแจ้งเกิดเบอร์สิบฮาวิเอลเลียตกองกลางลิเวอร์พูลบอกเข้าสู่ยุคใหม่กับกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็อยากลงเล่นตำแหน่งใหม่จากเดิมคือหน้าขวาหรือเบอร์แปดระบบ สี่ สาม สาม ดังนั้นตั้งเป้าเอาตำแหน่งเบอร์สิบเป็นตัวหลักให้ได้ หงแดงปรับระบบไปเป็น สี่ สอง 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 ที่ในเวลาทำเกมรุกให้ผู้เล่นตำแหน่งเบอร์สิบขึ้นสูงไปคู่หน้าเป้าคอยหาช่องส่วนตัวริมเส้นสองข้างโกยฝีเท้านำหน้าไปก่อนแล้ว รูปแบบนี้เปิดโอกาสให้เอลเลียตได้เปล่งศักยภาพฐานะเพลย์เมเกอร์ตัว killer pass หรือตั้งป้อมยิงไกลมากขึ้นแบบที่แสดงออกมาเกมชนะอาร์เซนอล สองต่อหนึ่ง ระหว่างทัวร์ปรีซีซั่นถึงสหรัฐซึ่งหากไม่ขอมากไปแข้งผู้ดีบอกจองเบอร์สิบยุคสล็อตผมก็คิดแบบเดียวกันว่าพอยืนเป็นเบอร์สิบได้สร้างสรรค์อะไรมากขึ้นมันคือตำแหน่งที่ผมขอแต่ไม่ว่าเจ้านายจะส่งผมไปลงตรงไหนก็สะดวกใจจัดให้ตามสั่งการเปิดปากหลังเกมที่ลินคอล์นไฟแนนเชียลฟิลด์รัฐเพนซิลเวเนียก็ย้ำเสมอว่าอยากลงสนามไปเล่นเพื่อทีมสวมเสื้อแข่งลิเวอร์พูลไม่ว่าตำแหน่งใดทำหน้าที่ตัวเองอย่างเต็มความสามารถแต่หากคุณถามว่าอยากเล่นตรงไหนเบอร์สิบคือตำแหน่งที่ชอบ นั่นเพราะเล่นในนามทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด ถึงค่อนข้างคุ้น มันจึงขึ้นกับผมในการแสดงให้พวกเขาเห็นฝึกหนัก เขียนผลงานออกมาระหว่างเกมหรือซ้อมแข่งแบ่งข้าง จากนั้นมาดูจะเกิดอะไรขึ้น การได้เล่นตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งประจำแน่นอนมันช่วยแง่ความสม่ำเสมอ คือเรื่องที่ผมจำเป็นต้องทำด้วย ผมต้องยึดตำแหน่งเล่นที่แท้จริงให้เจอเพื่อสามารถต่อยอดเสริมอาวุธและยกระดับขึ้น อย่างที่เรียนว่าไม่ปิดตายหากเจ้านายให้เล่นตรงไหน ผมมีความสุขแล้วหากสวมเครื่องแบบลงสนาม แต่ขั้นต่อไปคือหาพื้นที่หากินให้แน่ๆ เตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อมสำหรับผลักดันอีกขั้น เอลเลียตคือหนึ่งในตัวจับฉ่ายเพราะเคยถูกส่งไปเล่นยืมตัวกับแบ็กเบิร์นระดับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ยืนปีกซ้ายตามเท้าถนัด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ